หัวใจหลักของการทำท่องเที่ยวของเราเนี่ย เราเน้นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะ เราก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในชุมชน เดิมทีนะคะ คนในชุมชนรอบๆอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยมีอาชีพปลูกขิง ซึ่งบางครั้งเนี่ยไปเช่าที่ไร่หนึ่งมันก็สูงถึงไร่ละ สี่ถึงห้าพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีโครงการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริทางอุทยานเนี่ย มีแนวคิดว่าให้ชาวบ้านที่เป็นชุมชนรอบๆอุทยานเนี่ยเข้ามาปลูกขิงฟรี นางพญาเสือโคร่งนะคะต้องปลูกแซมไปพร้อมๆกับขิงเลย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยชาวบ้านได้ทำกินอุทยานได้ป่า อบต.กกสะทอนนะคะ ก็เริ่มทำท่องเที่ยวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อะค่ะ ถ้าเราจะทำท่องเที่ยวแล้วอิงแต่ดอกนางพญาเสือโคร่งอย่างเดียวเนี่ย ระยะเวลามันสั้น แล้วเราจะเอาอะไรดีขึ้นมาเป็นจุดดึงนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในชุมชนช่วงฤดูที่ไม่ใช่ดอกไม้บาน ทางอพท.ซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กรพี่เลี้ยงเนี่ย ประมาณว่าอยากให้ชุมชนเนี่ยดึงเอาเรื่องวิถีวัฒนธรรมการกินแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น เชื่อมโยงกับจุดแข็งของเราคือดอกนางพญาเสือโคร่งที่ เริ่มทำให้ชุมชนเป็นที่รู้จักอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาช่วงธันวามกรากุมภาก็จะเจอดอกนางพญาเสือโคร่งบานทำให้ภูเขาเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ต้นสะทอนออกใบอ่อนปลายเดือนพฤษภาถึงกลางมิถุนาเนี่ย อันนี้ก็จะพบกับกิจกรรมปลูกข้าวไร่โดยใช้ไอ้กระบวนการแบบโบราณนะคะ กิจกรรมผิกขิงผงเนี่ยคือทำได้ทั้งปี เดิมทีเนี่ยคือเราทำท่องเที่ยวแล้วเราให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขับรถขึ้นเองเนาะ พอปีที่สามภูลมโลเริ่มเป็นที่รู้จักนักท่องเที่ยวต่างคนต่างขับ แล้วมันไปเกิดรถติดบนภูลมโลค่ะ มีปีหนึ่งประมาณสองชั่วโมงเนี่ยย้อนมา ฝั่งที่ทางอพท.เน้นย้ำว่าไอ้ด้านการบริหารจัดการเนี่ยคือด้านที่สำคัญที่สุดมันมันใช่เลยค่ะ เราก็เลยไปทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าว่าทำยังไงที่เราจะ ไม่ให้นักเที่ยวนำรถขึ้นเอง เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย
นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับท่านจะต้อง มาปฏิบัติตามกติกาของชุมชนมาปฏิบัติตามกฎเกณฑ์หรือระเบียบการบริหารจัดการเพราะอะไรฮะถ้าคุณทำตามกติกาสิ่งที่จะตามมาคืออะไรเรื่องความปลอดภัย
ฝั่งกกสะทอนของเราเนี่ยรถนำเที่ยวก็จะเป็นโฟร์วีลทั้งหมดซึ่งมันสามารถ save ความปลอดภัยช่วงที่เกิดฝนตกถนนลื่นได้ ผลดีอย่างหนึ่งที่ตามมาเนี่ยคือพอเราไม่ให้นักเที่ยวเอารถขึ้นเองเนี่ยบนรถของเราเราก็ตั้งกฎกติกาขึ้นว่ารถแต่ละคันที่ขึ้นไปบนภูมิโลเนี่ยต้องมีถุงดำติดรถทุกคันเพื่อนำขยะของแต่ละคณะที่ขึ้นไปเนี่ยกลับลงมาด้วยคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องขยะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จากขวดน้ำกล่องข้าวที่เราเห็นทั่วไปบนใต้ต้นไม้เนี่ยก็เริ่มจะไม่มีกลุ่มผู้พิการกับผู้สูงอายุนี่เราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับรพสตเนาะแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายซึ่งมันมีการซ้อมแผนรองรับอุบัติเหตุก่อนเปิดฤดูกาลแล้วก็จะมีไอ้นะคะรถเข็นไว้คอยบริการชุมชนของเราเนี่ยทำประกันฟรีให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ได้เสียตังค์หยุมยิ้มอีกพอมาช่วงสถานการณ์โควิดนะคะทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยด้านสุขอนามัยก็เลยทำโครงการมาตรฐานชาขึ้นมาค่ะ
มันจะครอบคลุมนะครับตั้งแต่เรื่องของการเว้นระยะห่างการตรวจวัดอุณหภูมิการล้างไม้ล้างมือการสวมหน้ากากอนามัยนะครับการท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มก้อนที่ไม่มากนะนักท่องเที่ยวมั่นใจครับพอมั่นใจปุ๊บเขาจะเข้ามาเขาบอกว่าเขาประทับใจในความน้ำจิตน้ำใจการบริการที่เป็นมิตรของคนชุมชน
กกสะทอนสะท้อนวิถีเนาะไม่อยากให้คิดว่าเป็นทางผ่านแค่มาชมดอกนางพญาเสือโคร่งอย่างเดียวของเรายังมีหลายๆอย่างที่รอนักเที่ยวเข้ามาสัมผัส